โอ๊ย นี่ เมื่อวานแกไปไหนมา ผิดเลยกู
ฮัลโหลครับ คัด เขาบอกคัด โทรมาบอกว่าคัด
ว่างมากนะเหรอฮะ มันนี่เลย
ช่วยด้วยโอ้ย มึงคลายมือหน่อยก็ได้
กูใครแล้วไง
สั่งแล้วนะ
อืม
งั้น ผม สั่งแล้วนะ
อืม
<laughs> น้ำส้ม ที่นี่เขาเลี้ยงหมาเลยเหรอคุณ
มองหน้า คิดว่าฉันโกหกเหรอ
เอา ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีเครื่องบินผ่านมาไปแล้วครับสำหรับไมเคิลชูมัคเกอร์
ฉันอยากเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ฉันก็เลยเลือกเรียนนิเทศ
บท ยั่วยั่ว บทบทยั่วยั่วมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
นี่พูดอย่างนี้อยากตายหรือไง เอาใหม่ก็ได้ค่ะ เอานิ้วก้อยขึ้น
อุ้ย นี่คุณ ทำไมพระเอกต้องให้นางเอกมาช่วยด้วยตัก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 
ก้มลงไปอีก
อืม
จะได้เห็นอย่างที่ฉันเห็นไง เร็ว
แปลกๆนะคุณ
หืม ไม่ ไม่แปลกนี่ ดูดิ
มันมันต้องคัดต่อไปแล้ว <laughs> คุณโดนแล้ว คุณเห็นอะไรคุณบอกมาดิ
เอ้า ต้องดูเอง
ไหน ก็ไม่เห็นมีอะไรอย่างที่คุณบอกเลย
ก้มลงมาอีก
ไอสัตว์เอ้ย